สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นนะคะ ทำงานอยู่โรงแรม Levana ค่ะ Levana คือชื่อพันธุ์ผีเสื้อชนิดหนึ่งที่สื่อถึงความสบายสบายอบอุ่น ความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข เหมือนซีนในหนังที่มีเด็กๆวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าจับผีเสื้ออย่างมีความสุขค่ะ โรงแรมตั้งอยู่ใจกลางเมือง PATTAYA อยู่บนถนนพัทยากลางนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้งไม่ไกลจากทะเล เดินทางไปมาสะดวกค่ะ ส่วนเรื่องดีไซน์ของโรงแรมนั้นก็เรียบๆง่ายๆ สบายๆ เหมาะแก่การพักผ่อน พนักงานที่นี่ให้บริการเป็นกันเอง เหมือนคนในครอบครัวนะคะ ชั้นดาดฟ้าก็จะมีสระว่ายน้ำ จุดถ่ายรูป จุดนั่งพักผ่อนชิลๆ มีสระว่ายน้ำเล่นน้ำได้ จัดกิจกรรมปาร์ตี้ได้ค่ะ และสิ่งที่สำคัญก็คือที่นี่ราคาคุ้มค่าสบายกระเป๋า มีเงินเหลือกินเหลือเที่ยวใน PATTAYA ได้อีกเยอะเลยค่ะ สำหรับโรงแรมของเรานะคะ ห้องมี สาม ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือห้อง Superior เป็นห้องเริ่มต้น ส่วนประเภทที่สองก็คือ Deluxe ค่ะ มี sofa bed สำหรับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ห้องสวีทเป็น type สุดท้ายของโรงแรมนะคะ เป็นห้อง Connect เหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ พักสูงสุดได้ สี่ คน ในห้องนี้ก็จะมีห้องรับแขกและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มเติมที่มากมายมากกว่าห้องอื่นๆนะคะ นอกจากนี้ทางโรงแรมยังสามารถจัดห้องตามความต้องการของลูกค้า เช่น ห้องฮันนีมูนสำหรับลูกค้าที่ครบรอบงานแต่งงาน ในส่วนบริการอื่นๆ ทางโรงแรมก็จะมีที่จอดรถ มีใต้อาคาร หน้าหน้าอาคาร และหลังโรงแรมนะคะ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีที่จอดรถค่ะ นอกจากนี้ห้องอาหารของเราก็อยู่ที่ชั้นล็อบบี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งอาหารได้ตามต้องการเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆของทางโรงแรมได้ทาง Facebook Fanpage Levana Hotel PATTAYA หรือ Instagram Levana Hotel ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันนะคะ